ตัวอย่างคอนเทนต์ค่ะ สามวิธีที่ตัดสินชีวิต สาม เรื่องจริงไว้สอนใจนะคะ เตือนสติคนยุคนี้ค่ะ ได้ดีมากนะคะ ชีวิตกับการตาย สุดท้ายห่างกันแค่หนึ่งลมหายใจ เรื่องที่หนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ รูปหล่อ ร่ำรวย อายุ สามสิบสาม ปี ได้แต่งงานกับบุตรสาวของบุคคลในกลุ่มทุนใหญ่ เธอทั้งสวยแล้วก็ฉลาด อายุ ยี่สิบแปด ปี ต่อมาค่ะ ก็ได้กำเนิดบุตรฝาแฝดชายหญิงน่ารักคู่หนึ่งค่ะ เขาเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ทำงานจริงจัง คติพจน์ประจำใจคือไม่มีเรื่องใดในโลกนี้ที่เป็นเรื่องยาก ขอเพียงเราตั้งใจจริงเท่านั้น คืนหนึ่งค่ะ เขาได้ขับรถเบนซ์คันหนึ่ง คันเก่าของเขานะคะ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย เขาขับรถยนต์ ชนกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ฝ่าฝืนกฎจักรยานย้อนสอนมา ทั้งสองค่ะ เกิดการทะเลาะด้วยความไม่พอใจกัน เขาจึงโดนวัยรุ่นผ่านเกเรอายุไม่ถึง สิบแปด ปีค่ะ แทงจนจบชีวิต เรื่องที่สอง เศรษฐีตลาดหลักทรัพย์ เจ้าของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งหนึ่งนะคะ อายุ หกสิบ ปี ก่อสร้างก่อร่างสร้างตัวจากมือเปล่า ในวัยรุ่นเขาประสบความสำเร็จในตลาดการค้า ได้สร้างอาณาจักรธุรกิจของตนเอง เขาอ่านตำราพิชัยสงครามของซุนอู จนชำนาญและเชี่ยวชาญการทำธุรกิจร่วมทุน คติพจน์ประจำใจคือ ปณิธานในใจเป็นผู้นำและผู้สร้างสรรค์ที่มีประสิทธิภาพที่สำคัญที่สุด คืนหนึ่งค่ะ หลังจากการประชุมทางวิดีโอ ในคืนนั้นน่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เขาได้ด่าพนักงานระดับล่างคนหนึ่ง อย่างรุนแรงว่า โง่เหมือนหมู ด้วยความโกรธของพนักงาน ได้หยิบเอาที่เขี่ยบุหรี่ ทุบศีรษะเขาแตกจนสิ้นใจ ทำให้ธุรกิจของเขา ถูกทุบทำลายพังพินาศไปด้วย เรื่องที่สาม ดาวมหาลัย ดาวมหาลัยคนหนึ่งค่ะ อายุ ยี่สิบ ปี ใบหน้างดงามสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ได้รับการอบรมบ่มนิสัยจากพ่อแม่เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กเชี่ยวชาญในเครื่องดนตรีหลายชนิด และชำนาญภาษาต่างประเทศ มีรอยยิ้มอ่อนๆหวาน บุคลิกสง่างาม คติพจน์ประจำใจว่า เพียงแต่คุณหันเข้าหาแสงสว่าง ก็จะไม่มีความมืด คืนวันหนึ่ง หลังจากที่จัดงานปาร์ตี้วันเกิดแล้วนะคะ เป็นวันที่ฝนตก เธอได้ทะเลาะกับแฟนหนุ่มที่คบกันมาหนึ่งปี ด้วยความโมโห จึงกระโดดตึกถึงแก่ความตาย เรื่องที่สาม เรื่องทั้งสามเรื่องนี้ ที่กล่าวมาข้างต้นดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมคะ แต่มีจุดสำคัญที่เหมือนกันก็คือ เกิดขึ้นในสามวินาที ทำไมมีคนจำนวนมากใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังรอบคอบ วางแผนไว้รอบด้าน บนโต๊ะแตะแปะเต็มไปหมดเลยด้วยคติพจน์ประจำใจ การดำเนินชีวิตต่างๆ มีการวางแผนด้วยดี มีตำราอาหารที่ชี้คุณประโยชน์และโทษต่อร่างกาย และอาหารเครื่องดื่มประเภทบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงอีกมากมาย ในสมุดบันทึกก็จดสูตรต่างๆ สูตรลับต่างๆเลย ที่ใช้เพื่อการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาว แต่มีทุกอย่างมักพังทลายจากอารมณ์ชั่ววูบเพียงในสามวินาทีเท่านั้น เพราะว่าในสามวินาทีนี้ไม่สามารถทนได้ ทนไม่ไหว ลืมที่จะอดทน จนนำมาซึ่งผลงานที่ได้สร้างมาถูกพังทลายจนจบสิ้น การแต่งงานต้องใช้เวลาดำเนินการที่ยาวนาน พูดเรื่องหย่าใช้เพียงสามวินาที การคบเพื่อนสนิทต้องใช้เวลาที่ยาวนาน ครั้นจะโกรธกันก็ใช้เวลาเพียงสามวินาที การมีภาพพจน์ที่ดีต้องใช้เวลายาวนาน การพูดผิดต้องใช้เวลาเพียงสามวินาทีก็สามารถผิดพลาดได้ การมีใจสงบต้องใช้เวลาปฏิบัติที่ยาวนานค่ะ แต่การทำลายนั้นใช้เวลาเพียงสามวินาที ความสุขต้องใช้เวลาบ่มเพาะที่ยาวนาน ปลงไม่ตกใช้เวลาแค่สามวินาที การสำรวมต้องให้ความอดทนที่ยาวนาน แต่อารมณ์ชั่ววูบใช้เพียงสามวินาที เพื่อนทั้งหลายคะ คนโบราณกล่าวไว้ว่า คนฉลาดมาชั่วชีวิต แต่กลับทำเรื่องเหลวไหลในชั่วขณะหนึ่ง ครั้งต่อไป ไม่ว่าจะมีอารมณ์ชั่ววูบเกิดขึ้นในเวลาใดก็ตาม ขอให้จงจำไว้ว่า กลั้นลมหายใจ ทำจิตตัวเองให้นิ่งสามวินาที ที่ว่านี้ก็จะผ่านไป การใช้เวลาครุ่นคิดในสามวินาทีนี้ สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณได้ทั้งชีวิตค่ะ และการที่ทำมาทั้งชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ทันทีด้วยเช่นกัน ชีวิตกับความตาย สุดท้ายก็ห่างกันแค่หนึ่งลมหายใจ การบ่นไม่ใช่แค่การแก้ปัญหา การด่าไม่ใช่วิธีการแก้ไข การหนีไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไป การเดินหน้าเข้าใส่แล้วใช้ปัญญาคือการแก้ปัญหาที่ผู้กล้าควรสมควรทำ มาดีนะอะคาเดมี่ หยิบฝัน ปั้นดาว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ